สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาสอนเกี่ยวกับการยิงโฆษณา Facebook ผ่านมือถือ ก่อนอื่นค่ะ ก่อนที่เราจะยิงนะคะ เราจะต้องมีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันโฆษณาหน้าตาเป็นแบบนี้ หลังจากดาวน์โหลดแล้วค่ะ เราสามารถกดคลิกเข้าไปที่แอปพลิเคชันได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะของเรามีการเชื่อมกับ Facebook ส่วนตัวของเราไว้แล้วที่เป็นเจ้าของแอดมินเพจนั้นๆที่เราจะยิงโฆษณา แต่ถ้ากรณีที่เราเพิ่งดาวน์โหลดใหม่เนี่ยเขาจะขึ้นมาเลยล่ะค่ะ ให้มีการแจ้งว่ามีการเชื่อมเชื่อมกับ Facebook ของเราไหม หรือล็อกอินแบบไหนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ตัวนี้สิ่งที่เราเห็นคือแคมเปญเก่าที่เราเคยสร้างนะคะ แต่เราจะมีการสร้างแคมเปญใหม่ เรามาดูที่เครื่องหมายบวกด้านล่าง หน้านี้จะเป็นการหน้าสร้างแคมเปญนะคะ ก็จะมีวัตถุประสงค์ทางการตลาดที่จะเลือกค่ะ ว่าเราจะยิงโฆษณาแบบไหน เช่น การมีส่วนร่วมกับโพสต์ก็คือ การเพิ่มจำนวนคนที่เห็นและการโต้ตอบโพสต์ของคุณ ส่วนการรับชมวิดีโอก็คือโปรโมทเกี่ยวกับวิดีโอให้คนเข้ามาดูวิดีโอเราเยอะๆนะคะ จำนวนผู้เข้าชมเว็บไซต์ก็คือเราเน้นส่งคนให้ไปยังเว็บไซต์ของเราเพิ่มมากขึ้น ส่วนวัตถุประสงค์การเข้าถึงก็คือการแสดงโฆษณาต่อผู้คนให้ได้มากที่สุด ส่วนข้อความเราเน้นให้คนทักข้อความเรามาใน inbox นั่นเอง แล้วก็การกดถูกใจเพจก็คือเพิ่มจำนวนคนที่กดถูกใจเพจเรานะคะ แล้วก็ส่วนแคมเปญสุดท้ายก็จะเป็นการตอบรับงานกิจกรรม คือจะเป็นลักษณะงานอีเวนท์ที่เราจะโฆษณาให้คนเข้ามาสนใจหรือร่วมเกี่ยวกับกิจกรรมของเรา แต่สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะทำการโฆษณาในแคมเปญของการทักข้อความนะคะ ไปเลือกที่ข้อความค่ะ หน้านี้ค่ะจะเป็นหน้าเลือกสื่อนะคะ หน้าเลือกสื่อค่ะ เขาก็จะมาแนะนำเลยว่าจะดึงภาพจากเพจที่เรามีเนี่ยว่ามีภาพอะไรที่น่าสนใจ แต่ตัวนี้เราจะเลือกโพสต์ที่เรามีอยู่แล้วในหน้าเพจเราเนี่ยมาทำการยิงโฆษณานะคะ ไปดูที่ข้างล่างค่ะ รูปแบบรูปภาพเดี่ยว แล้วเลือกไปที่โพสต์ค่ะ ตัวนี้ค่ะ เราเลือกโพสต์ที่เราต้องการทำโฆษณา เรามีแล้ว เราก็ไปเลือกที่โพสต์นั้น ถัดมาค่ะ ก็ไปที่ขวามือบนลูกศรด้านขวา คลิกเลย คลิกแล้วนะคะ มันก็จะเห็นว่าเราจะเลือกเป็น Messenger เพราะเราเลือกวัตถุประสงค์เป็นทักข้อความนะคะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆค่ะ จะมีเทมเพลตข้อความก็คือตัวนี้เราสามารถแก้ไขเข้าไปกดได้เลย ถ้ากรณีเรามีคำทักทาย เช่นแบบเออคนที่ทักทายเรามาเนี่ย เราพยายามจะบอกโปรโมชั่น หรือว่าเราขายอะไร มีอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ หรือจะมีคำถามที่พบบ่อยๆ เราสามารถตั้งได้เลย ว่าคำถามที่ลูกค้าถามบ่อยเนี่ยเป็นคำถามอะไรบ้าง เช่น มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง หนึ่งห่อราคาเท่าไหร่ หรือมีส่งปลายทางไหม อะไรแบบนี้ค่ะ ก็อยู่ที่เราสามารถตั้งได้เลยนะคะ ถ้าสมมติเราตั้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปเลือกที่มุม ไปเลือกที่ปุ่มด้านซ้ายมือบนนะคะ ถัดมาค่ะ จะเป็นหัวข้อตำแหน่งการจัดวาง เราก็คลิกเข้าไปเลย ตำแหน่งการจัดวางนะคะ ก็จะมีโหมดตำแหน่งการจัดวาง ตัวนี้เราสามารถเลือกอัตโนมัติได้ หรือเรากำหนดเอง เราก็ไปเลือกที่กำหนดเอง จะมีให้เลือกค่ะ ประเภทอุปกรณ์ ประเภทอุปกรณ์ก็จะเป็นเดสก์ท็อปหรือมือถือ สามารถเลือกได้ทั้งสอง หรือเลือกเฉพาะมือถือก็ได้ แต่วันนี้เราเลือกมือถือนะคะ แล้วก็ติ๊กเดสก์ท็อปออกแล้วกดเรียบร้อย ในส่วนของเทมเพลตค่ะ มันจะมีให้เลือกเลยค่ะ เทมเพลตที่เราโฆษณาเราจะไปขึ้น เราก็ไปติ๊กที่ Facebook Facebook จะให้เห็นค่ะ ว่าโฆษณาเราเนี่ยจะไปขึ้นที่ไหนบ้างของ Facebook ไม่ว่าเป็นฟีด Instant Video หรือ Marketplace หรือ Story ใดๆก็ตาม ตัวนี้เราอาจจะว่าตั้งให้หมดเลยก็ได้ หลังจากที่เราตั้งหมดค่ะ ก็จะไปติ๊กด้านซ้ายมือบนกลับมาที่เดิม เราไปที่ Instagram เลือกทั้งหมดได้เหมือนกัน หรือแล้วแต่เรานะคะ แล้วก็ Audience Network ก็ไปดูว่ามันไปขึ้นที่ไหนยังไง ตัวนี้เราอาจจะไม่เลือกก็ได้ หรือเลือกก็ได้แล้วแต่เรา แล้วก็ Messenger Messenger ตัวนี้จะโฆษณาจะไปที่กล่องข้อความหรือ Story ตัวนี้เราอาจจะเน้นไปที่กล่องข้อความอย่างเดียวก็ได้ ติ๊ก Story ออก แล้วก็กด ค่ะ ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว ถัดมาจะไปที่ขวามือบนเครื่องหมายถูกเหมือนเดิม ตัวนี้จะเป็นตัวหน้าเทมเพลตเมื่อสักครู่ที่เราเห็นนะคะ หลังจากที่เราเลือกทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ถัดมาค่ะ เราจะไปที่มุมขวาบนเครื่องหมายลูกศรชี้ ตัวนี้ค่ะจะเป็นหน้าหมวดหมู่โฆษณานะคะ ก็ไปเลือกแสดงเพิ่มเติมได้ว่ามีอะไรไหม ตัวนี้มันบังคับเราอยู่แล้ว ไม่ให้เราติ๊ก เลื่อนลงมาค่ะ เราไปดูที่หัวข้อแก้ไขกลุ่มเป้าหมาย ติ๊กเข้าไป ตัวนี้ค่ะจะเป็นการตั้งกลุ่มเป้าหมายของเรา เรามาดูที่หัวข้อรวมตำแหน่งที่ตั้งเหล่านี้ ติ๊กเข้าไปเลย ติ๊กเข้าไปค่ะ ปกติบางทีมันจะขึ้นประเทศไทยหรือไม่ได้ขึ้นอะไร ตัวนี้เราสามารถค้นหาตำแหน่งที่เราต้องการโฆษณาขึ้น เราไปเลือกที่พิมพ์ประเทศไทยนะคะ แล้วก็กดเข้าไป ตัวนี้ค่ะสามารถแก้ไขได้ เอ่อ เราต้องเอาสหรัฐอเมริกาออกนะคะ ไปที่แก้ไขแล้วก็ติ๊กสหรัฐ กดถังขยะ หลังจากนั้นและเลือก location หรือสถานที่ที่เราจะขึ้นโฆษณา แล้วก็กดเครื่องหมายถูก ถัดมาค่ะ ถัดมาค่ะ จะเห็นว่าจะมีคำว่าไม่รวมตำแหน่งเหล่านี้ เราสามารถเลือกตำแหน่งจังหวัดหรือพื้นที่ที่เราไม่รวมได้ แล้วก็พิมพ์ได้เหมือนกัน เช่น กรุงเทพ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกเหมือนเดิม ส่วนอายุค่ะ สามารถเลือกอายุได้ว่าเราจะช่วงอายุไหนที่เราจะให้ลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยได้เห็นโฆษณาเรา ถัดมาก็จะเป็นเกี่ยวกับเพศอายุ แล้วก็จะเป็นการกำหนดกลุ่มเป้าหมายอย่างละเอียดนะคะ ตัวนี้ก็จะมีหัวข้อว่ารวมคนที่ตรงตามเกณฑ์ หรือไม่รวมหรือขยายกลุ่มเป้าหมาย ตัวนี้เรามาเลือกที่รวมคนที่ตรงกลุ่มตามเกณฑ์ก่อน ตัวนี้ค่ะ Facebook เขาจะแนะนำมาเลย ล่าสุดเนี่ย เขาจะมองว่าลูกค้าที่ความสนใจเกี่ยวกับธุรกิจเรามีอะไร เขาจะแนะนำมานะคะ อ่ะ เช่นเกี่ยวกับสวนต้นไม้ หรือทำสวน เพราะว่าตัวนี้เพจเรามันจะเป็นเกี่ยวกับต้นไม้ หรือว่าถ้าทางตัวแทนแต่ละท่านค่ะ เป็นธุรกิจอะไร เช่นคอลลาเจน เราอาจจะไปที่เกี่ยวกับการดูแลผิว ความสวยความงาม หรือสุขภาพก็ได้ อยู่ที่เราเลือกนะคะ ว่าต้องการแบบไหน วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเลือกดูที่ข้างล่างละกัน เลือกดู เลื่อนมาข้างล่างมันจะมีคำว่าเลือกดูนะคะ ก็จะมีการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย เฉพาะเจาะจง การดู การเข้าถึงผู้คนเกี่ยวกับการศึกษา พวกการทำงานครอบครัวหรือการใช้ชีวิต หรือจะเป็นพฤติกรรมการใช้การซื้อนะคะ เดี๋ยวเราเลือกไปที่ความสนใจก่อนละกัน ตัวนี้มันจะมีให้เลือกเลยค่ะ หมวดค่อนข้างกว้าง หรือเราจะค้นหาด้วยคำของเราก็เช่น พอดีว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจขายต้นไม้จะเป็นต้นไม้ไหม ต้นไม้ก็จะมีอาจะมีไม้ต้นเราก็เลือก หรือเราจะเลือกความสนใจได้อีกอย่างหนึ่งก็คือจัดสวนไหม การทำสวน ตัวนี้สามารถเลือกเลือกได้หลายความสนใจ แต่ว่าถ้าเราเลือกมาก เขาเรียกว่าเลือกจำนวนค่อนข้างเยอะ แน่นอนประชากรกลุ่มเป้าหมายเราเยอะมากขึ้น มันก็ต้องดูว่างบประมาณของเรามันมีมากหรือน้อย ตรงนี้ต้องดูด้วยว่าที่บัดเจ็ตของเราอะค่ะในการโฆษณาเพียงพอไหมนะคะ ถ้าสมมติเราเลือกและเรียบร้อยไปที่กากบาท จะกลับไปที่หน้าเดิมนะคะ ตอนนี้ความสนใจเรามาแล้ว สมมุติเราเลือกความสนใจหรือกลุ่มเป้าหมายเราเรียบร้อยเนาะหน้านี้ ไปกดเลือกเครื่องหมายถูกข้างบนค่ะ ถัดมาค่ะ จะเห็นคำว่าตัวเลือกขั้นสูง กดเข้าไป ตัวเลือกขั้นสูงนี่หมายถึงการเลือกภาษานะคะ ก็คือภาษาคนที่ใช้ภาษาในแอปพลิเคชัน Facebook เนี่ย เป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษของเราแน่นอนค่ะ ประเทศไทย เราเลือกที่ไทย ภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษด้วย กดเครื่องหมายถูกแล้วก็กดกากบาทออก หน้านี้ค่ะก็เรียบร้อยแล้ว ถัดมาก็คือไปที่ขวามือบนเครื่องหมายถูกได้เลย เขาจะถามว่าอัปเดตหรือบันทึกกลุ่มเป้าหมายใหม่ไหม เราก็จะต้องมีการบันทึกกลุ่มเป้าหมายใหม่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อค่ะ เปลี่ยนชื่อตามกลุ่มเป้าหมายของเราได้เลยนะคะ ก็จะเป็นอาจจะเป็นต้นไม้ อะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูก ตัวนี้มีการบันทึกและคำว่าต้นไม้นะคะ ชื่อกลุ่มเป้าหมายเรา แล้วเราก็กดมุมขวาบนเหมือนเดิมค่ะ เครื่องหมายลูกศรชี้ขวา หน้านี้จะเป็นหน้างบประมาณแคมเปญของเรานะคะ สิ่งที่เห็นจะมีเลือกต่อวันกับตลอดอายุการใช้งาน อยู่ที่ว่าเราค่ะ จะเลือกแบบไหนได้เหมือนกันหมด งบประมาณต่อวันอาจจะตั้งไว้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบหรือสองร้อยหรือห้าร้อยแล้วแต่แคมเปญ อยู่ที่ว่ากลุ่มเป้าหมายเรากว้างหรือแคบ กว้างหรือแคบนะคะ แต่ว่าเคสนี้เราจะเลือกเป็นตลอดละกัน แต่ว่าเราจะเลือกเป็นตั้งงบประมาณไว้สักประมาณ สองพัน นะคะ สมมุติ แล้วเราก็เลือกจำนวนการแสดงโฆษณา สอง วัน หรือ สี่ วันแล้วแต่เรา ตัวนี้ค่ะ สามารถกำหนดได้ด้วยนะว่าให้เริ่มภายหลังได้ เราเลือกเลย ว่าจะเริ่มวันที่เท่าไหร่ยังไง เริ่มเวลาเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราเริ่มเลยแล้วกัน ง่ายๆ ถัดมาค่ะจะเป็นการนำส่ง การนำส่งเขาจะให้เห็นว่าสิ่งที่เราการนำส่งคือเป็นการแบบสนทนา กล- กลยุทธ์การประมูลก็คือจะเป็นเอาแบบอัตโนมัติเลย แล้วก็เวลาเรียกเก็บเขาจะเน้นต่อเมื่อเป็น impression ขึ้นมานะคะ ด้านหลัก ถัดมาค่ะ ไปมุมขวาบนเหมือนเดิม หน้านี้จะเป็นการตรวจสอบคำสั่งซื้อนะคะ เขาจะให้เราตรวจสอบก่อนว่าคำสั่งซื้อของเราเนี่ย คือสิ่งที่เราเซตไว้เมื่อสักครู่ถูกต้องไหม และเราสามารถแก้ไขได้ค่ะ เช่น ตำแหน่งการจัดวางกดเข้าไปเลย อ่า ถูกต้องไหม หรืออยากแก้ไขอะไรเพิ่มเติมก็แก้ได้นะคะ แล้วกลับมาที่เดิม เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาดูข้างล่างนะคะ จะเป็นโฆษณาตัวอย่าง ว่าเป็นโพสต์ที่เราจะทำการโฆษณาถูกต้องไหม กลุ่มเป้าหมายถูกไหม กำหนดเวลาวันถูกหรือเปล่า งบประมาณต้องการแก้ไขไหม และข้างล่างก็จะเป็นเกี่ยวกับบัญชีและการชำระเงินนะคะ ตัวนี้กรณีที่บางคนยังไม่เคยทำการโฆษณาจะต้องมีการผูกหรือตั้งค่า ผูกบัตรเครดิตเข้าไป แต่ตอนนี้เราผูกบัตรเรียบร้อยแล้ว เราสามารถกดบันทึกหรือสั่งซื้อได้เลยที่ปุ่มล่าง แต่วันนี้เดี๋ยวเรากดที่สั่งซื้อได้เลยค่ะ หน้านี้ค่ะ จะเป็นหน้ากำหนดเวลาแล้ว แต่ว่ามันจะมีการแจ้งเตือนคือได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะ ตอนนี้โฆษณากำลังตรวจสอบอยู่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เนี่ยเขาจะถามย้ำว่าเราจะสามารถ คุณสามารถสร้างโฆษณาซ้ำได้ แต่เราไม่กดสร้าง เราก็กดไม่ใช่ตอนนี้ ค่ะ จะเห็นสถานะเลยค่ะว่ากำหนดเวลาและตอนนี้โฆษณากำลังรีวิวนะคะ สามารถเข้ามาดูได้นะคะว่ากลุ่มเป้าหมายเราเซตไว้ได้หลายแบบมาก ก็เข้ามาดูได้เรื่อยๆเลยนะคะ ตรงนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ